ขอเดชะเพคะเสด็จพ่อเพียงครั้งแรกที่หม่อมฉันได้เห็นหน้ากับผู้ชายคนนี้หม่อมฉันก็ รู้สึกนึกถูกชะตาเขาแล้วทั้งๆที่หม่อมฉันยังไม่รู้เลยว่าเขานั้นไม่ใช่เจ้าพี่พนุวัฒน์ตัวจริงแต่ถึงยังไงแล้วถึงแม้ว่า
ไม่เปลี่ยนชุด
นี่ เธอน่ะแท้ที่จริงแล้วมีชื่อว่าอะไรพูดมา
เทียนดัดพะยะค่ะ
ไม่ใช่ เขาไม่ได้ถามมึง โอ้เทียนดัดเหม็นมาก
บอกเสด็จพ่อไปสิ
เอ่อหม่อมฉันชื่อว่าขุนทองจ้า
หม่อมฉันยินดีที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพ่อขุนทองคนนี้เพคะ
เจ้าพี่ลูกรักใครเราก็ต้องรักด้วยนะเพคะ
ไม่ยังไง มันจะดีด้วยกันจนา แค่มันเข้ามาในเมืองเราครั้งแรก มันก็มาหลอกลวงพวกเราแล้วนะ
เขาไม่ได้ตั้งใจเพคะ
กูเอะใจตั้งแต่ยำอัณฑะปัสสาวะอาชาอะไรแล้ว
พระกยาเสวย
ไม่กินแล้ว
นี่แหละกูงงตรงข้าวหลามมากกว่า
เจ้าแน่ใจนะอารยา
หม่อมฉันแน่ใจเพคะ
ถ้าหากเจ้าแน่ใจ งั้นพ่อยกเจ้า ให้เป็นคู่แต่งงานกับไอ้ขุนทองก็ได้
องค์หญิง
ขอพระทัยเพคะ
ขอบพระทัยพระเจ้าจ้า
กระทงของพี่ เดี๋ยวนี้ไม่มี เจ้าแล้ว รักบอยบินดูสิ้นแหว
ร้องกระท่อมสาวเมินยังไงให้เป็นมอนร้องไห้มึง
กูเสียใจ
นี่ดิ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรแล้ว ไม่ต้องเสียใจ
เออ
มึงอย่าได้เสียใจไปเลยมึงเชื่อกู
มีอะไรกันไหมเนี่ย
ไม่มี
ไอ้เบ้
มีอะไร
ไม่ไปไหน
โอ้ ไม่ติดกิ๊บหัวมอนเลยนี่ว่า
เทียนดัด
หาย
เทียนดัดล็อกก่อนหน่อยสิลูก โถ่
เจ้าจ้า
ว่าไงจ๊ะ
ผมเพื่อนผมนี่มีมีเมียเป็นเจ้านะ
ใช่